ผมอยากจะฝากถึงอาจารย์เดชา อาจารย์เดชาเนี่ย เวลาพูดออกสื่อเนี่ยนะครับผมขอร้องเลยครับถ้าไม่พูดจะดีกว่า
จากกรณีคดีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดา ยังคงเป็นปริศนาที่หลายคนกำลังค้นหาคำตอบนะคะ ล่าสุดค่ะ เกิดการฟาดฝีปากกันเล็กๆ ระหว่างนายอัจฉริยะและทนายเดชา ที่นายอัจฉริยะถึงขั้นพูดว่าทนายเดชาถ้าจะพูดเรื่องคดีแตงโม อย่าพูดเลยดีกว่า จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันค่ะ ก่อนหน้านี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมออกมาเคลื่อนไหวโดยบอกว่าคนบนเรือโดนดำเนินคดีแน่นอน ส่วนหมออัยการนิติเวชบอกเลยว่าโดนฟ้องแน่นอน คนที่ร่วมสนับสนุนตนเองไม่ปล่อยไว้แน่ ทั้งนี้นายอัจฉริยะยังบอกอีกว่าเรื่องคดีแตงโมไม่เคยกลัว แต่อย่าเล่นสกปรกก็พอ ยืนยันว่าถ้าตนเองตายก็มีทายาทต่อไปแต่ถ้าตนเองไม่ตายคุณก็ต้องตายเหมือนกัน ชีวิตแลกชีวิต บอกเลยว่าเดิมพันชีวิตตนเองก็มีพวกไม่ใช่ไม่มี อย่าคิดว่าตำรวจมีปืนข้างเอว มีกฎหมายในมือ แล้วตนเองจะกลัว บอกเลยว่าไม่เคยกลัว ถ้าตนเองทำเพื่อแตงโมแล้วถูกยิงตายก็ไม่เสียดายชีวิต แต่ทุกอย่างเรายึดหลักกติกาตามกฎหมายบ้านเมือง ถ้าคนอย่างอัจฉริยะถูกตำรวจยิงตายก็แล้วแต่ฟ้าลิขิต
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าคนบนเรือเนี่ยโดนแน่นอนห้าคนเอารวมทั้งรวมทั้งหกคนโดนแน่นอนนะครับจะโดนกี่ข้อหาเท่านั้นเองนะครับส่วนของตำรวจอัยการนะครับหมอนิติเวชอันนี้ผมบอกตรงว่าโดนฟ้องแน่นอนนะครับนะผมมั่นใจว่าโดนฟ้องแน่นอนนะจะช้าจะเร็วแน่นอนนะครับส่วนคนที่ร่วมสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นตำรวจที่มาเป็นที่ปรึกษาของตาเรือหรือของปอหรือคนที่มาเป็นพยานเท็จอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับผมบอกให้เลยว่าผมไม่มีปล่อยแน่นอนนะครับนะสิ่งสำคัญที่สุดคือในวันที่สามเนี่ยจะมีการสอบเบอร์เทคนิคนะครับวันที่สี่สอบสมพงษ์กับสี่ห้าหกสอบสมพงษ์กับเพื่อนที่ที่ไปเจอน้องแตงโมวันที่เจ็ด สอบพี่แตงพงศกรวันที่แปดสอบ พี่บีมสรัญยูวันที่เก้าสอบโบทีเค วันที่สิบนะครับสอบบอล เอ็น บี ซี วันที่สิบเอ็ดสอบ เลขาส่วนตัวของนะครับ พี่ธรรมนัสพรหมเผ่านะครับแล้วก็วันสุดท้ายสอบเบียร์ เอ็น บี ซี นะครับนะอันเนี้ยนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ ให้คำปรึกษาคนบนเรือนะครับ
แต่ครับแล้วในวันนี้ครับการพี่โจ๊กเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการพูดถึงเหตุการณ์
อย่างอย่างนี้ครับพี่โจ๊กเนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่าแกยังแกไม่ได้กลับมาเป็นตำรวจนะครับดังนั้นเนี่ย แกก็อยู่ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุผมก็ให้แกเนี่ยมาเล่านะครับวิเคราะห์ต่างๆไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่จะมาช่วยเรื่องคดีหรือที่จะเกี่ยวข้องคดีนะครับแค่มาวิเคราะห์ให้ฟังว่าเมื่อสามปีก่อนแกถูกสั่งอย่างไรบ้างแค่นั้นเองนะครับ
เป็นประโยชน์ต่อทางคดี
ก็คืออย่างน้อยสุดคือก็รู้ว่ามันมีผู้ใหญ่สั่งห้ามมาทำคดีนี้ถูกไหมครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยนะครับอันนั้นก็เป็นความเห็นของนักสืบที่เป็นสืบสวนสอบสวนของตำรวจมานานก็ให้แกเล่าประสบการณ์ก็นั่นเองนะครับส่วนเรื่องของการทำคดีก็เหมือนเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิมหมดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็สัปดาห์หน้านะครับเรื่องของโทรศัพท์มือถือของแตงโมหรือของทุกคนเนี่ยเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็ที่เรามีการสแกนใต้น้ำก็เสร็จสมบูรณ์แล้วก็ ผลต่างๆนิติเวชของปทอะไรก็น่าจะใกล้เคียงที่จะเสร็จสมบูรณ์รวมทั้งหลักฐานอื่นๆนะครับที่มุ่งเน้นเรื่องบุคคลละนะครับส่วนวัตถุพยานต่างๆนี้ก็น่าจะครบถ้วนละ
ครับตอนนี้มีทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ตำรวจครับที่เราก็เป็นการไปยื่นยื่นในการตรวจสอบเขาว่ามีการทำงานแบบไม่รอบคอบอะไรเงี้ยตอนนี้เขามีการเตรียมแจ้งความเรากลับด้วยครับได้ข้อมูลนี้มา
เราเราไม่เคยกลัวเลยนะต่อให้มึงมาฟ้องกูอีกร้อยคดีก็สู้กันไปไอ้คดีแรกยี่สิบเอ็ดคนยังแพ้เสียหมาไปแล้วน่าจะฟ้องอีกคดีมาเลยนะครับให้ผบตรด้วยให้ใครก็ได้นะมาเลยผมไม่เคยกลัวเลยนะครับเรื่องแตงโมนะแต่อย่าเล่นสกปรกก็พอผมยืนยันนะครับว่าถ้าผมตายผมก็บอกมีทายาทต่อไปแต่ถ้าผมไม่ตายมึงก็ต้องตายเหมือนกันชีวิตแลกชีวิตอ่ะผมบอกแล้วผมนักรบโรนินเดิมพันชีวิตนะผมบอกให้เลยว่าผมก็มีพวกผมไม่ใช่ไม่มีพวกอย่าคิดว่าตำรวจมีปืนข้างเอวมีกฎหมายในมือแล้วผมจะกลัวผมไม่เคยกลัวครับเพราะว่าถ้าผมทำเพื่อน้องแตงโมแล้วผมถูกยิงตายผมก็ไม่เสียดายชีวิตผมยืนยันอย่างนี้นะครับนะแต่ทุกอย่างเรายึดหลักกติกาคือตามกฎหมายบ้านเมืองตามนะครับทุกอย่างว่าไปตามกฎหมายนะครับถ้าคนอย่างยะถูกตำรวจยิงตายนะผมก็แล้วแต่ฟ้าลิขิตมันห้ามอะไรไม่ได้ยืนยันอย่างนั้นครับ
ล่าสุดนายอัจฉริยะเคลื่อนไหวอีกครั้งฝากบอกไปถึงทนายเดชาว่าเวลาที่อาจารย์เดชาพูดออกสื่อถ้าไม่พูดจะดีกว่าบอกอาจารย์เดชาหลายครั้งแล้วว่าต่อให้ตำรวจจะฟ้องตนเองอีกหลายร้อยคดีก็บ่ยั่น
ผมอยากจะฝากถึงอาจารย์เดชา อาจารย์เดชาเนี่ย เวลาพูดออกสื่อเนี่ยนะครับผมขอร้องเลยครับนะ ถ้าไม่พูดจะดีกว่า เรื่องตำรวจจะฟ้องผม อีกหลายคดี ผมบอกอาจารย์เดชาหลายครั้งแล้วว่า ต่อให้ตำรวจจะฟ้องผมอีกร้อยคดีผมก็บอกญาติ ผมนักรบโรนิน เจอแม่งมาสามร้อยคดีแล้วจะโดนอีกสักร้อยคดีจะเป็นไรไป นะ เพราะยี่สิบเอ็ดคดีไอ้ยี่สิบเอ็ดคนแพ้ผมแล้วมันก็น่าอายขายขี้หน้าแล้วตำรวจยี่สิบเอ็ดคนลุมอัจฉริยะคนเดียวแพ้คดีผมมันก็น่าอายขายขี้หน้าแล้วนะอันนี้บอกให้รู้ นะ สอง อาจารย์เดชาบอกผม ได้รับข้อมูลจาก ดี เอส ไอ ว่าไม่มีพยานหลักฐานใดเลยที่จะสามารถแก้ไขคำฟ้องหรือ ทำได้ ผมอยากจะบอกอาจารย์เดชาว่า พอเหอะ จิบไวน์ไปดีกว่าอย่ามาพูดเรื่องแตงโมเลยเพราะว่า อาจารย์เดชาเนี่ย เรียนตำราคนละเล่มกับผม นะ ผมไม่ได้เก่งเหมือนอาจารย์เดชาจบนิติบัณฑิต ผมไม่ได้เก่งอาจารย์เดชาเป็นทนายความผมเป็นทนาย แต่ผมก็มีครูบาอาจารย์ ที่เป็นทั้งผู้ว่าสา ที่เป็นทั้งอัยการ ที่เป็นทั้งนักกฎหมาย นะ นะครับ จำนวนมากที่เป็นที่ปรึกษาของผม รู้ว่าควรจะต้อง ทำคดีแตงโมอย่างไร ที่จะ ดำเนินคดีกับเจ้าที่รัฐ ดำเนินคดีกับพยานเท็จ ดำเนินคดีกับพยานปั้นหรือดำเนินคดีกับคนเรือ จะด้วยกฎหมายข้อใด นะครับกฎบัญญัติของกฎหมายอย่างไร ไม่ใช่ผมไม่รู้กฎหมาย ก่อนที่ผมจะมาทำคดีกับ ดี เอส ไอ เนี่ย ผมได้มีการคุยกันแล้วว่าจะใช้กฎหมายใดกับคนบนเรือ กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ ในการสร้างหลักฐานเท็จในการเอื้อประโยชน์ให้คนบนเรือในการสมยอม นะครับ นะไม่ใช่ว่า อาจารย์เดชาเนี่ยเป็นทนายโจทก์ของคุณแม่ ควรจะให้กำลังใจอัจฉริยะมากกว่าที่จะมาฝากน้องแม็กช่องแปดมาบอกผมว่าตำรวจเขาจะฟ้องผมอีกเยอะ ผมบอกแล้วไงว่าชีวิตผมบั้นปลายก็คือไม่ติดคุกก็ตายนักรบโรนิน
และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือข้อความจากนายอัจฉริยะที่อยากจะฝากไปถึงทนายเดชานะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทนายเดชาได้รับทราบข้อมูลเหล่านี้แล้วหรือไม่อย่างไร แต่อย่างไรก็ตามค่ะ คดีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดา ตอนนี้ใกล้จะเกิดความจริงขึ้นมาแล้ว ยังไงก็ต้องรอดูกันต่อค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ